ล้นเอาดิเฮ้ยล้นล้นเอาเลยล้นเข้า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 แล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเออ เฮ้ยเฮ้ยมันล็อกเออ เฮ้ยเฮ้ยมันจะรอดเหรอวะโอ้ยโดน เอาเอา ต่อยต่อยระยะประชิดต่อยระยะประชิด เห็นนะเห็นนะเห็นนะ เอาโดนโดนโดนก็มาที่ช้าช้าตีคลิปโชว์ เฮ้ยดัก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 มันมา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 เอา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 มันมาเอามันดูดไม่มันดูดเลือดดูดเลือด อัดเข้าเบานะอัดเข้าเบาอัดเข้าเบา อ้าวมาแบบนี้มาแบบนี้ก็แตกสิครับ
Just bob and weave.
จบจบจบเอ็นเลย